สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ต้องบอกว่ายุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคแห่งดิจิทัลจริงๆนะครับการปรับเปลี่ยนต่างๆรวดเร็วมากนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะครับทุกอย่างนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นทักษะเก่าๆนะที่คนรุ่นเก่าๆนะเคยมีมาผมคิดว่าอายุประมาณ 40 up เนี่ยนะ50 up ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทักษะทางดิจิตอลเนี่ยนะสู้คนยุคใหม่ไม่ได้ก็คือสู้คนอายุ 10 กว่านะ20 ปีไม่ได้นะครับเป็นเพราะว่า skill หรือทักษะต่างๆนะเหล่านี้มันไม่เคยมีในอดีตนะย้อนกลับไปเมื่อ 20 นะ30 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นคนอายุประมาณ 40 up 50 up เนี่ยนะก็ต้องทำการ Upskill นะ Upskill ว่าอะไรครับก็คือการเพิ่มทักษะที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยเฉพาะเรื่องของการใช้สื่อดิจิทัลยุคใหม่นะแพลตฟอร์มนะของสื่อดิจิทัลยุคใหม่นะอย่างที่หลายท่านเนี่ยนะครับต้องปรับตัวในการใช้แอปพลิเคชันนะครับอย่าง YouTube นะอย่าง Zoom นะอย่าง Whoop Meeting อย่างเงี้ยนะที่ผมใช้นั่นก็เป็นการ upskill ของท่านนะครับนะให้มีความชำนิชำนาญมากขึ้นนะครับในยุคของดิจิทัลนะการเปลี่ยนแปลงการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางนะถ้าเกิดใครปรับตัวไม่ทันไม่ upskill ตรงเนี้ยนะก็ต้องบอกว่าท่านอาจจะตกเทรนด์ตกยุค หรือว่าง่ายคืออีกหน่อยแม้จะสั่งอาหารเนี่ยนะอาจจะสั่งยากเลยนะครับสั่งอาหารกันกินสั่งของใช้เพราะเขาใช้สื่อโซเชียลกันหมดแล้วนะประชุมสัมมนาก็ออนไลน์กันนะอยู่ที่บ้านก็พูดคุยกันได้นะ work from home หมดแล้วหรือบางทีก็เรียกว่า reskill reskill ก็คือเอาทักษะเก่าเนี่ยมาปัดฝุ่น นะแล้วก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าทำทักษะเก่าเนี่ยให้มันดีขึ้นนะให้มันมีการ กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมนะ reskill ก็คือในการปรับนั่นเองนะครับปรับทักษะต่างๆนะให้ดีขึ้นนะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีและควรทำนะครับเราอย่าไปคิดว่าเราเป็นคนรุ่น Gen X Gen Y อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ายุค Baby Boom นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้เรื่องของการ Up Skill Re Skill เนี่ยก็ไม่ถูกนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านะเพียงแค่เรื่องของการ Up Skill หรือ Re Skill เนี่ยนะแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แต่ก็อาจจะไม่รอดนะครับในยุคดิจิตอลนะหากขาดสิ่งนี้คืออะไรฮะก็คือขาดสติปัญญานั่นเองเพราะอะไรครับเพราะว่ายิ่งมีความเจริญก้าวหน้านะทางด้านนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าถ้าผู้คนไม่มีสติปัญญาเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อนะเหยื่อของอะไรครับเหยื่อของอาชญากรรมนะทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะเป็นเหยื่อของอาชญากรรมของการหลอกลวงล่อลวงนะผ่านไซเบอร์นะผ่านดิจิตอลนั่นเองหรือผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะที่คนที่ไม่หวังดีคนที่มีจิตใจไม่ดีเนี่ยนะครับวางหลุมพรางเอาไว้ นะขณะปัจจุบันจะเห็นว่าบางทีเนี่ยจะมีการหลอกลวงกันที่ออกนะข่าวต่างๆในช่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการ Upskill Reskill จำเป็นไหมจำเป็นเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าเอ้ยฉันอายุมากแล้วนะฉันอายุ 50-60 แล้วนะฉันไม่อยากจะไปยุ่งไม่อยากจะใช้ไอ้โทรศัพท์มือถือไม่อยากจะรับรู้เทคโนโลยีเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับถ้าท่านไม่ Upskill Reskill เนี่ยอีกหน่อยนะท่านอาจจะสั่งอาหารกินนะซื้อข้าวของเครื่องใช้อาจจะยากลำบากเลยนะเพราะว่าจะเปลี่ยนไปเรื่องของการซื้อขายออนไลน์กันไปหมดแล้วนะแต่ก็ต้องระมัดระวังแล้วกันเพราะว่าความก้าวหน้ายิ่งมากเท่าไหร่ถ้าจิตใจมนุษย์เสื่อมลงโดยเฉพาะศีลธรรมซึ่งผลการสำรวจก็ออกมาว่าผู้คนสมัยนี้ไม่ค่อยเชื่อแล้วล่ะนะเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่ค่อยเชื่อแล้วล่ะในเรื่องของคำสอนในศาสนาไม่เชื่อสวรรค์นรกไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะที่เทคโนโลยียิ่งก้าวหน้าเท่าไหร่เราจะเจอคนชั่วร้ายนะ อาชญากรนะทางสื่อดิจิตอลทางสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยแฝงเข้ามานะเข้ามาล่อลวงเข้ามาหลอกลวงเรานะมันคนที่ยิ่งไม่เจริญสติปัญญาเนี่ยนะที่ผมบอกนะมีความโลภโกรธหลงอยู่มากอ่ะ นะก็จะเข้าไปติดกับดักเหล่านี้ได้นะซึ่งเขาขุดหลุมนะขุดบ่อล่อไว้นะตกปลาไว้นะบางคนอาจจะสูญเสียนะรายได้ นะสูญเสียไอ้เงินเก็บอยู่บัญชีเฉยๆเนี่ยนะถูกแฮ็กออกไปเฉยเลยนะหรือว่าหลงเชื่อการลงทุนที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆไปเชื่อพวกมิจฉาชีพในการลงทุนน่ะหลอกลวงล่อลวงไปนะหมดเงินไปมากมายนะมันจึงมาเตือนกันนะครับนะก็ฟังกันไว้นะครับเพราะว่าคนที่ติดตามในช่องผมก็จะมีคนที่มีอายุนะประมาณเนี้ยครับ50 60 อยู่มากทีเดียวนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเข้มข้นนะครับอย่างอิสระเสรีภาพก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้โดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามาสมัครนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อท่านได้เข้ากลุ่มนะครับท่านก็จะได้รับส่ง Meeting ID Meeting Password ของการประชุมในช่วง บ่ายวันอาทิตย์นะครับเป็นรายสัปดาห์เนี่ยก่อนการประชุม 15 นาทีนะท่านก็สามารถเข้ามาร่วมประชุมได้นะผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Meeting และสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับนะพันธกิจเป้าหมายช่องผมที่ให้ ความรู้นะวิทยาทานธรรมทานก็สามารถนะร่วมสนับสนุนได้นะครับตามบัญชีนี้หรือเพียงแค่ท่านกดดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนเช่นกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ